ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลเปแอสเชพบลิเวอร์พูลวันพุธที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกหนึ่งคู่สำคัญของรอบน็อกเอาท์ระหว่างสองทีมฟอร์มฮอตเปแอสเชรับมือลิเวอร์พูลซึ่งฉายฟอร์มเด็ดสุดจบอันดับหนึ่งในรอบลีกเฟส ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกเปแอสเชจากฝรั่งเศสปะทะลิเวอร์พูลจากอังกฤษ เวลา สามนาฬิกาถ่ายทอดสดบีนสปอร์ตหนึ่งสนามปาร์คเดอะแพรง เปแอสเช หลุยส์ เอ็นรีเก้มีขุมกำลังครบมือให้เลือกใช้งานเมื่อได้วาเลนซาอี เอเมรี วันเดอร์คิดมิดฟิลด์คืนความฟิตเรียบร้อย แต่แผงกองกลางนาทีนี้แน่นปึกมีฟาเบียนรุยส์สตาร์ทีมชาติสเปนลงประคองดูโอโปรตุกีส ชูเอาเนเวสและวิตินยาซึ่งจะกลับมาเป็นตัวจริงหลังได้พักในเกมลีกล่าสุดถล่มลิวเช่นเดียวกับวิลเลี่ยนปาโชและควีชาควาลัสเคเลียปีกทีมชาติจอร์เจียสมาชิกใหม่จากนาโปลีลงทำเกมลุกช่วยอุสมานเดมเบเล่และบัตเล่บาโกรา ลิเวอร์พูลอาร์เนอ สล็อตประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ นักเตะเดินทางข้ามช่องแคบโดเวอร์สู่กรุงปารีสโดยไร้เงา สาม ตัวเจ็บทั้งโจโกเมส ไทเลอร์มอร์ตัน คอเนอร์แบรดลีย์รวมถึงอามาร่าเนาโลกองหลังดาวรุ่งที่ติดโทษแบนจากใบแดงเกมพ่าย พี เอส วี ส่งท้ายรอบลีกเฟส การจัดทัพพร้อมส่งชุดใหญ่เต็มอัตราศึกหลังพักเต็มๆในสุดสัปดาห์ เอฟ เอ ครับแดนบนมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์โคดี้กัคโปยืนพื้นแล้วสองตำแหน่งอีกรายหลุยส์ ดิอาซมีภาษีดีกว่าดิโอโกโชตาและดาร์วิน นูนเญซ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามเปแอสเช สี่ สาม สาม จานลุยจิ ดอนนารุม่า อาฟราฟ ฮาคิมี่ มาร์กินโญส วิลเลี่ยน ปาโช นูโน่ เมนเดส ชูเอาเนเวส วิตินยา ฟาเบียน รุยส์ ควีชา ควาลัสเคเลีย อุสมาน เดมเบเล่ บัตเล่ บาโกลาลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสซอน เบเกอร์ เชนอเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดแอนดู โรเบร์ตสัน โดมินิก โซโบสไล ไรอัน กราเฟนแบก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ หลุยส์ ดิอาซ โคดี้ กัคโป ความน่าจะเป็นของเกม เปแอสเชนาทีนี้มาดีมากๆ ตัวใหม่อย่างควาลัสเคเลียปรับจูนเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว แต่ฝั่งหงแดงเองก็ไม่ธรรมดามาถึงจุดนี้ด้วยเกมรุกสุดอันตราย เกมรับก็เสียยากหากเล่นกันตามทรงหน้าลุ้นคว้าชัยกลับมาได้เลย ผลการแข่งขันที่คาดเปแอสเชแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งต่อสอง โคดี้กักโปไหวไหม ลิเวอร์พูลแบโผขุนพลบินฟาดแข้งเปแอสเชลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเตรียมบุกไปต่อกรกับเปแอสเชจ่าฝูงลีกเอิงในวันพุธนี้ โดยระหว่างซ้อมมื้อสุดท้ายเมื่อวันอังคารที่ สี่ มีนาคม สื่อรายงานว่ากักโปไม่ปรากฏตัวร่วมซ้อมทั้งๆที่เขาหายเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้ว ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้เชื่อว่าหงส์แดงจะต้องรอลุ้นความฟิตของดาวเตะดัชก่อนเผยรายชื่อนักเตะแม้จะเป็นที่สันนิษฐานว่ากักโปไม่น่าจะเจ็บซ้ำอีกหากแต่เขาหายหน้าในสนามซ้อมช่วงสั้นๆที่ทีมเปิดโอกาสให้สื่อได้ชักภาพมากกว่า กระทั่งล่าสุดหงส์แดงเผยรายชื่อ ยี่สิบสี่ นักเตะที่จะเดินทางไปที่เมืองน้ำหอมออกมาแล้ว โดยมีกักโปร่วมบินไปด้วย ผู้รักษาประตูอลิสซอน ควีวินเคลเลเฮอร์ วิเตสลาฟยารอส ฮาวิเดวิส กองหลังเชนอเล็กซานเดอร์โน เจเรลคอนซา เฟอร์กิลฟันได อิบราฮิมาโกนาเต้ แอนดูโรบสัน คอสตาซิมิคาส กองกลางไรอันกราเฟนแบก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ วาตารุเอนโด เจมแมคคอนเนล โดมินิก โซโบสไล เคอร์ติสโจน ฮาวิเอลเลียต เทเอ็นยูนี กองหน้า โมซาลา เฟเดโกเคียซา ดิโกโชตา ดาวิน นูนเยส โคดี้กักโป หลุยส์ ดิอาซ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานการให้สัมภาษณ์อาร์เนอร์ สล็อตกับการแถลงข่าวความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลก่อนเกมกับเปแอสเชในวันพรุ่งนี้ เกี่ยวกับบทลงโทษที่ เอฟ เอ เปิดเผยออกสู่สาธารณะตอนนี้ มีคนบอกผมว่าผมค่อนข้างเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวมาก ตอนที่มันเกิดขึ้นผมรู้สึกอารมณ์เสียมาก ผมเลือกที่จะลงสนามแทนที่จะนิ่งเฉย ผมคิดว่าตอนนี้ผมควรที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีกว่านี้ และอย่าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีก ผมควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีกว่านี้ กับอาการบาดเจ็บของโคดี้กักโป จริงๆเขาเกือบที่จะสมบูรณ์อยู่แล้วนะ แต่ในการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้เขาทุ่มเทเต็มที่ไปบล็อกลูกยิงได้ของเพื่อนร่วมทีม และเขารู้สึกเจ็บถึงมันในทันที และพรุ่งนี้เราจะตัดสินว่าเขาสามารถลงเล่นได้หรือไม่ ซึ่งมันค่อนข้างเป็นการตัดสินใจที่ยากเลยทีเดียว เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับเปแอสเช ผมมองว่าเปแอสเชเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปเสมออยู่แล้วล่ะผมคิดว่าทุกคนเห็นด้วยกับผม ถ้าคุณเห็นพวกเขาในช่วงหลังๆมานี้ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในรูปแบบเดิมเช่นกัน มันเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่รักฟุตบอล และเราเองก็ตั้งตารอเพื่อแข่งขันกับพวกเขา เราต้องยอมรับผลเสมอทั้งสองทีมกำลังเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาก ไม่ใช่แค่เราเท่านั้น แต่พวกเขาเองก็เช่นกัน พวกเขาเพรสซิ่งใส่และกดดันคู่ต่อสู้จากทุกทิศทางในสนาม ทำให้หลายทีมไม่สามารถครองบอลได้มากนักเราต้องเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด เกี่ยวกับแนวรุกที่อันตรายอย่างควีชาคอลัสเคเลีย ในอังกฤษผู้คนมักพูดว่าเราซื้อนักเตะทุกคนในโลก ถ้าคุณดูช่องสกายสปอร์ตเสมอทุกวัน เราจะเห็นว่าเราสนใจนักเตะทุกคนในโลก ผมบอกไม่ได้ว่าเราสนใจหรือเปล่า แต่เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะ เกี่ยวกับหลุยส์ เอ็นริเก้ที่ยกให้ลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเวลานี้ มันเป็นคำชมที่น่ายินดีที่ได้รับ แต่ทีมที่ดีที่สุดในยุโรปจำเป็นต้องคว้าแชมป์และเรายังห่างไกลจากสิ่งนั้นมากจริงๆ และแน่นอนว่าคุณต้องคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้เสียก่อน จึงจะพูดได้เต็มปากแบบนั้นได้ว่าเราคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรป เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของลีกเอิงฝรั่งเศส ผมประเมินลีกฝรั่งเศสเอาไว้สูงมากเลยทีเดียว เพราะผมเคยเจอกับทีมในลีกฝรั่งเศสมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้ และทุกทีมก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าวาตารุเอ็นโดให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกับเปแอสเชในวันพรุ่งนี้ เอ็นโดกับการได้รับเวลาลงเล่นน้อยกว่าที่เขาต้องการ แน่นอนว่ามันค่อนข้างยากสำหรับผม สิ่งที่ผมทำได้คือช่วยเหลือทีมต่อไป แนวคิดของผมนั้นเรียบง่ายมาก ผมพยายามช่วยทีมหากผมมีโอกาสลงเล่น ผมก็จะทุ่มสุดตัวในทุกๆนาที ผมจะลงเล่นในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายเมื่อเราชนะ ผมมาที่นี่เพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมในสนาม ดังนั้นในกรณีนั้นมันค่อนข้างง่าย แต่การลงเล่นในเกมนั้นเป็นเรื่องยาก ผมคิดว่าผมเล่นได้ดีมาโดยตลอด ผมต้องพยายามต่อไปเมื่อผมมีโอกาสลงเล่น ผมได้คุยกับผู้จัดการทีมหลายครั้งในฤดูกาลนี้ เขามักจะบอกผมเกี่ยวกับทัศนคติของผม และสิ่งที่ผมทำกับทีมนั้นยอดเยี่ยมมากเสมอ ผมรู้สึกว่าเขาไว้ใจผมมากในตอนนี้ และผมจะทำงานหนักต่อไปในการฝึกซ้อมในสนามแข่งขัน เอ็นโดกับการเผชิญหน้ากับเปแอสเช ผมอยากคว้าทุกแชมป์มาโดยตลอด แต่แชมป์พรีเมียร์ลีกจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม พวกเรามีสมาธิกับทุกเกมที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างมาก ดังนั้นหวังว่าเราจะเล่นแบบนั้นได้จนจบฤดูกาลและประสบความสำเร็จบางอย่างที่นี่ เมื่อผมได้เห็นการจับสลากผมก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เปแอสเชเป็นทีมที่ดีมากและเล่นได้ดีมากจนถึงตอนนี้ เรารู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยากอีกครั้ง แต่ทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะได้เล่นกับพวกเขา พวกเขามีกองกลางที่ดี พวกเขายังอายุน้อย แต่ก็เป็นผู้เล่นที่ดี พวกเขาเป็นทีมที่ดี ดังนั้นเราจะพยายามเล่นให้เหมือนที่เคยทำมาตลอดจากที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่ตอนนี้เท่านั้นที่เรามีความมั่นใจที่จะลงเล่น หากคุณเล่นให้กับลิเวอร์พูลคุณต้องมีความมั่นใจที่จะลงเล่น และพยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่ ในฐานะผู้เล่นผมพยายามเล่นด้วยความมั่นใจ และพยายามเอาชนะทุกเกมเสมอ นั่นคือทัศนคติของการอยู่กับสโมสรใหญ่เช่นลิเวอร์พูลแห่งนี้ ทุกคนพร้อมที่จะลงเล่นเกมนี้แม้ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือไม่ก็ตาม เราพร้อมที่จะแสดงฝีเท้าในสนาม และนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราทำได้ดีจนถึงตอนนี้ เราจะทำงานหนักต่อไปในการฝึกซ้อม และในสนามแข่งขัน เอ็นโดกับความอันตรายในแนวรุกของเปแอสเช พูดตรงๆนะผมว่าทุกทีมแหละ พวกเขาพยายามเล่นฟุตบอลในแนวรุก ปีกของพวกเขาคือตัวหลักเมื่อโจมตี และเดมเบเล่คือผู้ทำประตูสูงสุดของทีม แต่พวกเขาก็เป็นผู้เล่นที่ดีทุกคน สิ่งสำคัญที่เราคิดก็คือเราอยู่ที่นี่เพื่อแสดงตัวตนของเราเช่นกัน เอฟ เอ เผยคำพูดของอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาแล้ว กรณีที่ส่งผลให้เขาโดนไล่ออกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน สองต่อสอง สล็อตและผู้ช่วยชิปเก้ฮูชอปโดนไมเคิลโอลิเวอร์ไล่ออกหลังเกมจบลงเช่นกับอับดูลายดูกูเร่และเคอร์ติสโจนที่ก่อเหตุกระทบกระทั่งกัน โดยกุนซือดัตและมือขวาเข้ามาพูดจาในเชิงลบหลู่ผู้ตัดสิน กระทั่งล่าสุดเมื่อ สี่ มีนาคมสมาคมฟุตบอลหรือ เอฟ เอ เผยคำพูดที่ทำให้สล็อตโดนโอลิเวอร์แจกใบแดงออกมาแล้ว โดยนายใหญ่หงแดงระบุว่าหากเขาไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกท่านเป่าจะต้องถูกตำหนิ หากเราไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมจะ fucking ตำหนิคุณ เอฟ เอ เผยรายงานของเชิ้ตดำแม้สล็อตจะยืนยันว่าเขาใช้คำพูด หากเราไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมจะขอบคุณมาก ต่อกรณีดังกล่าวเป็นเหตุให้สล็อตโดนแบนสองนัดเช่นเดียวกับมือขวาและโดนปรับเงิน เจ็ดหมื่น ปอนด์ ขณะที่ฮูชอปโดนปรับเงิน เจ็ดพัน ปอนด์ ด้านเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลถูกปรับเงินเช่นกันจำนวน หกหมื่นห้าพัน ปอนด์และ ห้าหมื่น ปอนด์ตามลำดับ หลังยอมรับข้อกล่าวหาว่าควบคุมนักเตะไม่ได้สำหรับสล็อตแม้จะไม่ได้กล่าวขอโทษผู้ตัดสิน แต่ด้วยเหตุที่เขายอมรับข้อกล่าวหาของ เอฟ เอ จึงทำให้เขาอาจจะถูกโทษแบนไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า เกม และถูกปรับเงินมากกว่านี้อีกด้วย แต่สาเหตุที่สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นนั่นก็เพราะว่าอาร์เนอร์ได้ออกมาขอโทษต่อหน้าสาธารณะในงานแถลงข่าวของเขา แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือเขาได้ขอโทษและอ้างถึงพฤติกรรมของตัวเองในระหว่างการถ่ายทอดสดแถลงการความพร้อมของทีมลิเวอร์พูล ควรสังเกตว่าคณะกรรมการตัดสินมีความสนใจในเชิงบวกในเรื่องนี้ เนื่องจากสล็อตแสดงความสำนึกผิดจริงๆ และทำเกินกว่าที่มักจะเห็นจากผู้จัดการทีมคนอื่นๆในสถานการณ์เช่นนี้ สล็อตยอมรับข้อกล่าวหาในทันทีและประกาศต่อหน้าทุกๆคนว่าเขาจะพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วจากนี้ สล็อตไม่มีประวัติการกระทำผิดวินัยใดๆมาก่อน และยังมีการระบุด้วยว่าสล็อตเพิ่งเข้ามาอยู่ภายใต้เขตอำนาจศาลของ เอฟ เอ ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้น เขาเพิ่งมาใหม่อาจจะไม่รู้กฎที่มากพอ และนั่นคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาร์เนอร์ถูกโทษแบนเพียง สอง เกม และซิปเก้ฮูชอปผู้ช่วยของเขา สอง เกมเช่นกันเท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ